สวัสดีครับเถ่าเตะแขวเตะของนุ่มสามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับผม ครับเช้านี้กลับมาพบมาพ้อกับสามทิดยุทธพี่ครับทางไต้บ้านทางหน้าทิดลาพี่พี่น้อง ครับกลับมาพ้อกับสามทิดช่วงเช้าๆสายๆครับอยู่ทางพี่นะครับทางใต้บ้านมื้อนี้บาสีมาเล่นน้ำทิดลาครับแต่ว่าบ่เห็นดอก ก็เลยแวะมา เบิงแปลงสวนแปลงเกษตร ของทิดลาครับ ครับก่อนอื่นเช้ามื้อนี้กับเป็นเช้าวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เป็นเดือนที่สามแล้วพี่น้องของปีใหม่หลังจากปีใหม่มาแป๊บเดียว สามเดือนแล้วครับ นี่ครับกับเช้าบรรยากาศ เย็นๆกับบ่เย็นแห้งดอกพอดีพอดีครับแต่ว่าหมอกก็แห้งคือเก่าไอฝนไอหยังล่ะครับหลังจากฝน เพิ่ง หายไปประมาณสี่ห้ามื้อก็ยังมีไอฝนมีหมอกหลายๆแห้งๆอยู่ครับ อ้อย แม่ทิลาก็งามงาม มาเบิ่งมันนี่งามแล้วครับ มาบัดนี้อ้อยเคบ้าสุภาพอ้อยแม่เคบ้าสุภาพตัดเขาตัดเรียบร้อยแล้วครับผู้เราเอามาตัดแล้วแล้ว แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดใบให้ดีดีเด้ แม่นทิลาเฮ็ดคือแม่นผู้รับเหมาเพิ่นเฮ็ดบุ เพราะว่าเพิ่นเจ้านี่เพิ่นบ่คายเอาใบออกครับเพิ่นบ่เอาใบออกเลยเพิ่นให้คนงานตัดเลยครับ นี่ครับ แปลนดีเลี่ยนดีอยู่ครับนี่ ของมัน แม่เคบ้าสุภาพตัดแล้วแล้ว จังสี่มันเฮ็ดง่ายอยู่ครับแต่ว่าอยู่หน้าโคกของสามทิศนั่นก็บอกทิศหลายอยู่ละทิศหลาก็ยากเรียกของแกครับ ก็บ่ทันได้ไปเฮ็ดให้ดอก จังคอยเฮ็ดไป มื้อนี้สามทิศก็สิได้สูบน้ำใส่แตงกับทั่วให้ยายครับแต่ว่าช่วงเช้าก็สิไปสามอ้อยจักเล็กจักน้อยซะก่อน นี่ครับแปลงเกษตรแปลงสวนของ แม่บ้านทิศละอันนี้เป็นข้าวโพดครับน่าสิเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว ม่วงแต้มชมพู่แต้มก็ว่าไปแต่น่าสิเป็นข้าวเหนียวอยู่ครับนี่ อันนี้สิเป็นแตงกวาครับป้าพี่น้องไปตั้งพุ่นมันย้อนแสงจักหน่อย ย้อนแสง ทิดลาสงสัยสิเอาคุ้ยไปลามครับ แกว่าแกสิไปเอ็น ไปเฮ็ด เสาฝังเสาครับนี่ ฝังเสาเอา ปล่อยไฟครับเพราะว่างัวคุ้ย มันมากวนอ้อยแกเนาะครับ นี่นี่ครับแตง แตงพันเดียวกับของ แม่สามทิศนั่นแหละแต่ว่ามันค่อนข้างสิ บ่ บ่งามปานไหนครับแต่มันก็มีหน่วยมีหยังอยู่นี่ใกล้สิพ่อพ่อเก็บเลยเลยครับ แตงแกครับ แตงแม่บ้านพุ่นดกอยู่มันดกอยู่ครับ พุ่น ดอกกระลายอยู่ แม่บ้านทิศลากะ เฮ็ดคนเดียวครับหลายอย่าง ทิศลากะเรียกหลาย ทิศลาลอยไรคนที่หลายครับนี่นี่นี่แตง พ่อใจที่พ่อเก็บแล้ว แกว่ารถไอ้คีบแกมันเป็นหยังบุ ถามทิดบอกแกไปเอา อันนี้ออกครับเอาใบอ้อยออกนี่มาเบิ่งทางพี่ครับ แตงกะมีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่แปดคู่แปดข้องครับนี่ แต่ก็บ่งามดอกเอาหญ้าบ่ท่านพี่น้องมาดูหญ้าแห้งๆ พูดอะ ข้าวโพดหลายอยู่ ข้าวโพดนี่สิได้เงินอยู่ครับเพราะว่ามันงามอยู่นี่ ต้นมันก็ไว้เอาไถงัวให้คุ้ยครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวม่วงแต้ม อันนี้สิเป็นอ้อยต่อแค่ดอกแต่ว่าอ้อย อ้อยตุลาเอิ้นอ้อยตุลาเนาะครับอ้อยไม้ ก็นี่กำลังงาม เห็นแม่ที่ลามา เสียหญ้ามาซับหญ้าให้อยู่แล้วก็มาสามมาซ่อม นานี่ก็เฮ็ดให้อ้อยให้มันล่ะครับช่วงนี้ หีบอ้อยก็โรงงานอ้อยใกล้สิปิดแล้วเดือนนี้ล่ะ ทางผู้รับเหมาก็ต้องเร่งครับโอ้ แม่บ้านแก้ปลูกไว้นี่แก้ไปเอาหาแขวน้ำสามทิศมาขูดแล้วนี่ ขูดร่องแล้ว แม่บ้านก็ปลูกอันนี้ไว้ครับ ฟักทอง ฟักทองครับนี่โอ้ ไงแล้วไงแล้ว นี่นี่ คว้างนี่ขูดบ่ได้เลยครับ ต้องเอาเอาเอาเครือเขาออก อ้อยก็เกิดดีอยู่ดอกครับบางนี้มันเป็นเอียดครับนี่มันบ่เกิดเห็นแม่ที่ลาดว่าอยู่ บ่เกิดเกะเพิ่นเอาอ้อยมาสาม สามได้มันก็ตายคือเก่าครับนี่เอียด ของสามที่ก็ที่สามซ้ำมือนี่ละ เพราะว่าพันอ้อยมันเหมือนแล้วไปเลี้ยมเอาอยู่หน้าแล้ว ให้แม่บ้านไปเลี้ยมเอาครับ นี่นี่นี่กำลังเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วฟักทอง คือกันล่ะครับยายนาง ไปเน็บไว้น้ำร่องอ้อยสามทิศครับโอ้หลายร่องอยู่เด้พี่น้อง เป็นบักแตงไทย เป็นฟักทองบักอือนี่ครับเราก็บอกสามทิศอยู่ดอก กะบ่ได้ว่าเราดอกครับเน็บไปเกือบครึ่งหนึงครับอยู่หน้าโคกที่สามทิศปลูกไม้นะครับ นี่ฟักทองครับ แต่ว่ามันก็สิเฮ็ดยากจังน้อยบ่เป็นหยัง ยามเฮาขูดเฮาไถเฮาก็จังเอาเขาในร่องอ้อยไว้ก็ได้ นี่สิเป็นทั่วครับเป็นทั่ว ทั้งพี่แม่หยังไปเบิ่งดู พี่ยังปลูก หลายอย่างแท้ แม่บ้านแจ้ดอกครับ อันนี้มันหยังบุนี่เดี๋ยวนี้สิเป็น มะเขือครับมะเขือมะเขือมะเขือ นี่ เอาบ่ท่านครับเอาหญ้าบ่ท่าน แดดคือเก่าครับมื้อนี้แดดคือเก่าขี้ฟ้าบ่มีจักก้อนครับเมฆบ่มีจักก้อนพุ่น บ่ได้มาโดนทางนี่ ตั้งแต่พุ่นละ ข้าวโพดทิดลา จนงามแล้ว มองพุ่นก็บ่ทันได้ไปเลยพี่น้องมองของพ่อลุงทุกปีสามที่ก็เคยพาพี่พาน้องไปอยู่ มื้อนี้อาจเอ้ยปีนี้อาจสิพาพี่พาน้องไปเอาบรรยากาศมองหันมองนี้บ่ทั่วถึงแน่ครับ ลำห้วยใหญ่ปีนี้ก็เพิ่นก็ขุดลอกใหม่ บ่ทันได้ไปพาพี่น้องไปเยี่ยมชมจักเทื่ออยู่บ่ทันมีเวลาครับ ข้าวโพดงามๆข้าวโพดสวยๆ เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้วครับนี่ บ่โดนบ่โดน ออกฟักฟักสิใหญ่แล้ว เพิ่นเก็บเพิ่นก็บ่ยากหรอกครับเพราะว่าเพิ่นนั่นแม่บ้านเพิ่นเอาไปขายเองนี่เด้นี่เด้ทิดหลามาแล้ว วู้วู้ คนอยู่ไส ฮะ อยู่ไส
ป้าห่วยย่างเลย
ไผกวนอยู่หั่น
นี่บัตรครับต้องหยัด
เอาเพิ่นกวนกับเรื่องเพิ่นตัว เออ
สวัสดีครับ
มาแต่ไสล่ะ
ไปคุ้ย
นั่นทิดหลาร้อยไร่ เพิ่นกวน กวนหือไห้
ก้นออกฟังห่วย
ทิดหลาส่วนไปกวนหนูกับลุงหยัดกับ พ่อลุง
เฮ็ดเตียงแนะนำเลยครับ
บ่อันนี้ก็ว่าสิไปสูบน้ำให้ยายก่อนเนี่ย ข้าวอีหยังวะ
เข้าป่า
ข้าวปลาเตะ มันตายเตะ
บ่หลีมันหลายหมด
ทีลาว่ามันข้าวป่านี่นี่ครับ
ต่อรัก
ผู้ใดมาเฮ็ดอันเขียนอีหยังไว้นี่คือเฮ็ดดีแท้
เลิฟยู
คือจินตนาการดีแท้ครับเขียนพุ่นเลิฟอีหยังไว้บ่พุ่น เอาพักออกเป็น ตัวหนังสือ ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอีหยังบ่เฮ็ดเป็นตัวทีบ ป่ามันหลายครับทีลาว่ามันแออัดแล้วมันกินข้าวป่าขึ้นมาหลายหลาย นี่ครับน้ำมันน้อยลงนี่ เป็นหยังคือบ่ไปบ้างเทียงหน้าออกเขาถมแล้วเด้ บ่ไปมั่งออก ไปครับพี่น้องเดี๋ยวทำที่สิไปเบิ้งหมองลุงยัด ว่าเพิ่นสิก้นหนูกัน ถ้ามันเป็นจังไดเดี๋ยวทำที่จังสีไทยพี่ให้น้องเบิ้ง ไปสิละไปเบิ้งดู สามทิศก็ยากยากเลยครับฟ้าวคือกันแต่ว่าทิศลาบอกว่า สิพาไปมักป่าตองว่าสันว่า อยู่อยู่นี่ล่ะถ้าทิศคมมาไว้ทิศคมไปพุ่นครับไปตั้งจังหวัดไปหาแม่บ้านแก ว่าแม่บ้านก็เฮ็ดงานอยู่หม่องนึงเนาะครับทิศคมก็ดูแลแม่อยู่พี่ ก็ได้เที่ยวไปเที่ยวมานั่นแหละครับแต่ว่าบ่ทันมาทิศลาก็เลยว่าสิลงก่อน แต่ว่าตอนนี้ทิศลาส่วนไปเบิ่งหนูน้ำนุ่งหยัด ที่ไปบ่พี่น้อง เอานี่แหละครับบรรยากาศเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งไฮ่เบิ่งหน้า ของทิศลาพอดีกับมาพอแก้อยู่นี่แก้กับส่วนไป นั่นละไปกวนหนูน้ำนุ่งจัดเอาสำหรับบรรยากาศสามที่ที่ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ก่อนครับ ครับท่านี้สามทิดก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮามุสุขุสุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิดพาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดก็เสียไว้สำนีก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ